มื้อนี้มาตามฝันแรกพ่อลี มื้อวานนี่ก็ พลาดแต้มหนึ่ง82เพิ่นฝันแรก มื้อนี้ฝันอีกแล้วฝันแรกเพิ่น จะเป็นตัวใดลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพอลลี่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตามแนวทางพอลลี่ฝันแรกเนาะ ในงวดก่อนก็เสียดายเนาะพอลลี่เนาะ
ครับครับ
แต้มเดียวนะครับ
เลขไปไว้ใจ
แต้มเดียว <laughs> มันมาฝันของ
เดี๋ยว
พ่อใหญ่ลี่นี่บ่ค่อย
เอาเลขเข้าครับ
ผิดปานใดเด้มันต้องมีติดปั๊บโลดเด้
ครับ งวดก่อนพอลลี่ตีหยังก็582เนาะ
แม่นแม่น
มันออก 92นะครับ
ครับครับ
กับล่างก็เป็น6006เนาะ
ครับ
หอยเน่าเขาก็กันอยู่หอยนี่มัน
ผิดแต่ว่านั่นแม่นอยู่หอยเน่ามัน5060
แม่น
โอ้มัน
หมอรวยก็อยู่มันหอยเนี่ยมันมาห่างกับ6
กว่าสิเฮาสิสนทนากันบ่อยากเว้าให้หมอรวยฟังหลายนี่คือบอกหมอรวยไปอยู่ว่าบ่ให้อัน ความฝันอีกอัน 2-3นี่ไปเข้าในคลิปเพราะว่าย้ำเพิ่นว่าฝันหลาย
อืม
ที่จริงเฮาก็ปรึกษากันจัง พ่อใหญ่ลี่บอกว่าฝันว่าได้กำนมแม่นบ่ล่ะก็เว้าหมอรวยฟัง
เออ เออ
ก็พากันตีอยู่บ่ได้ผู้เฒ่า มันออกแล้วจังตีง่ายกับฝันเขามาบอกล่าสุดมามื้อเลขสิออก
อืม
กับหมอรวย ว่าเขามาบอกว่า05เด้อเลขออก05
05
อืม
ก็เลยบ่ได้เว้าลงไปหลายเพราะว่า
อืม
ได้ยิน FC เพิ่นท้วงมาว่าพ่อใหญ่นี่คือฝันหลายเลยเฒ่าเราก็สิจำได้ปานนั้นว่ามันตั๋วกันสิปัจจุบันนะ
ว่าแต่มันฟันแรกมันก็ถูกต้องแล้วพอลี่
เออ
หอยเน่าให้ตามหมอรวยตีเนี่ยหมอรวยจะตี5060
ครับ
แต่ว่าอันปัญหามันน่ะคือว่ามันสิหลายตัว
แม่น
เพราะว่าพอลี่ก็ให้มา3ตัวแล้วมาตัดอีกก็หลายแล้วนะ ก็เลยว่าเอาสักเกาลงหัก ก็เลยตีให้น้ำเนี่ยนะครับก็อย่ามาหลาย พอลี่ก็ว่าเน้น582
ถือว่าฝันนี่ยังอยู่ใกล้ๆกับอัน
ตายแล้ว
นี่อยู่เด้ยังอยู่ใกล้ๆกับเลขใหญ่คักอยู่เด้แม่นบ่
ใกล้เคียงนะครับ
เออใกล้กันคัก
เอาตีดีก็สิมีโชคอยู่ดอก
ครับ
ไอ้ผู้ใดตี60ก็คงมีโชคเนาะ
ครับ
เอามาตามไม่ตัวสลับฟันแรกพอดีในวันนี้เนาะ เอาพอดีฟันวันไหนครับบอกสู่พี่น้องฟังหน่อย
มื้อคืนนี่นอนดึก เว้าตามนั้นความจริงกันเนาะนอนแปะแจ้งพุ่นละมันยากหลายเรื่องทั้งเรื่องราวทั้งไอ้ได้สั่งกับคุณตุ๋ยไว้ว่าเฮานอนดึกปานนี้จักสิฝันบ่ฝันเด้อฝันแรกกัน คันเป็นตานั้นอีหลีกระตูก็อธิษฐานเว้าเนี่ย เฮาห้ามมาเข้าฝันเฮาซั่นดอกแต่เพิ่นก็บ่เว้าดอกเพิ่นว่ามันข้ามมื้อข้ามคืนไปแล้วเป็นมื้อใหม่ เลย นอนอยู่จั่งใดจั่งฝัน ฝันว่านกแตกแซวๆอยู่มันเคยไล่นกอยู่หน้าบ้านมันอันนั้นมันอัน เอาไอ้หญ้าเอาหยังมาเฮ็ดทางพวกนกจอกนกหยังเฮานี่ล่ะ แล้วบัดนี้ก็เลยว่าอั่น
อืม
เลยว่าไอ้ไล่มันกันน่าดอก ว่าสิมาไล่ นกจั่งใดเห็นเงา เห็นเงาอยู่หม้องนกนี่วึ่นวึ่นอยู่เอ้าเงาอิหยังซั้นนี่เลยเหลียวขึ้นเทิงฟ้า มันเห็นนกสองตัวเซินอยู่ เซินอยู่คือจั่งนกมันนั่นไอ้ บ่ตัวใหญ่ปานใดนะมันอยู่สูงแม่นบ่ล่ะ จั่งใดมันเห็นที่มันเห็นนกอยู่หม้องเราสิมาไล่นี่น่ะ มันเลยบินเซินโฉกลงมาเอาเลย พอมันมาจับนี่ดังตุ๊บบักแฮงพู้นเดะ จับได้นกผู้ละตัว เหลียวเบิ่งคักๆเอ้า
พูดละตัวหมายถึงว่า สองขานกแล้วมันจับขางละขาขางละตัวมันวะ
บ่นกผู้นกสองตัวมาจับได้นกนี่อยู่คนละตัว
อ๋อนกสองตัวข้างฟ้าน่ะ
แม่น มันบินลงมาจับปึ๊บ แม่นบ่แม่นตัวน้อยตัวนี้มันส่ำคนส่ำหยังพู้นตัวนี้เหลียวเบิ่ง เป็นคือจั่งนกไอ้อยู่ในทีวีแหมอยู่ในอันโทรศัพท์เราแหมเขาเอิ้นอินทรีทอง มันนี่เป็นนกอินทรีมันนี่เป็น
นกอินทรี
ขนขาวๆอยู่หม้องคอนี่แหมรอบคอมันนี่แหม
ข้อขาวอ่ะ เป็นนกประจำชาติของสหรัฐตัวน่ะ
ตินั่นล่ะเขาเอิ้นอินทรีทองอยู่ในโทรศัพท์ตัวนี้วะ ป๊าดกูฮอกก็เห็นอันตัวจริงมันนี่เด้อคิดว่าอยู่มัน จับแล้วมันก็บินขึ้นไป แล้วบัดนี้ซุมหมู่มันฮ้องแตกแซวแซวขึ้นอันเห็นถูกจับไปนะแล้วก็ หมาได้ยินเสียงมันพาแล่นมาไล่หมาตัวอยู่บ้านน่ะหมาผู้อื่นดอกหมาอีโน่ชื่อมัน สีขาวๆมันน่ะอีโน่สีขาวนี่แล่นออกมาไล่เห่าไล่ขึ้นไป ความฝันมันมีแค่นี้ล่ะ หมอรวย ตีว่าจั่งใดในใจพญาลีขึ้นมาตี แต่ก่อนหมู่พู้นล่ะเว้าเรื่องขึ้นมาตี
อัน ว่าไงนกอินทรีทั้งฟ้าสองตัวบินลงมาโฉบนก
เนี่ย
ได้คนละตัว
แม่นแม่น
อืม เป็นนกอินทรีเนาะ
แม่น
อืมนะครับ
ในใจนี่ คิดว่าสิตีคือจั่งความฝันที่ผ่านมามันเคยเข้า แม่นบ่ล่ะเกี่ยวกับงูมากัดกันหัวขาดมื้อนั้นก็เข้าเกี่ยวกับ อิหยังมื้อนี้ก็เข้าเบิดนะก็เลยว่าล่าสุดนี่แม่นอั่น
ประเทศมันดังก็ยังวะ มันนี่นะ
ล่าสุดนี่ก็เลยว่าแม่นอั่น เกี่ยวกับไอ้ หอยกับปูมันไต่ออกมาพร้อมกันนี่เนาะ เราก็เลยตีบ่ถูก ก็เลยคิดว่าตามความฝันที่ตีถูกมานี่ ในฝันนี่มีในใจแล้วล่ะ ว่าสิเป็นตัวใด ไอ้ที่คิดว่านี่ เบิ่งจำนวนมันแล้วก็สิแม่น มีอยู่สามจำนวน มีนกอินทรีมีนกที่มันมาอยู่หน้าบ้านกับหมาไล่กันก็เลยสิตีเป็นสามมันมีสามอย่าง แต่ว่าจำนวนนกอินทรีที่มองขึ้นไปเห็นที่แรกนี่เหลียวขึ้นเบิ่งมันนี่มันมีสองตัวที่มองเห็นพอมันมาโฉกออกแล้วมันก็เลยกลายเป็นนกอีกคำว่าวิหกมันสิเป็นหกก็เลยตีได้326
นกสองตัวทั้งฟ้าบินลงมาจับนกข้างล่าง
แม่นแม่น
จับจักตัวซึ่งสองตัวบ่ลงมาสองตัวบ่
จับได้ผู้ละตัว
คนละตัวเนาะแต่นกสองตัวเนาะ
แม่น
นกสองตัวจับนกน้อยคนละตัว
แม่น
ครับ
แต่ว่านกที่เห็นมันเป็นอินทรีทองบัดนี้
อืม
ที่ว่าขนมันขาวๆรอบคอตัวบักใหญ่พุ่นเด้ว่ามันซ้ำคนพุ่นล่ะเว้ยลงมาจับแหม
ครับผม พอลี่นี่ตี326เนาะ
แม่นแม่น
ก็มักตัวใดพอลี่ให้ตัดเนี่ย
ฮะ
ให้ตัดให้มักตัวใด
เอาสองตัวสองตัวนี่มัก26
มัก26เด้อนะครับ
ครับ
แต่ว่าหมอรวยมาเบิ่งทำได้ฝันเนาะทำได้ฝันเนี่ยเขาบอกว่านกอินทรีนะครับขออนุญาตโชว์หน่อยเนาะเพื่อความชัดเจนของพี่น้องเนาะคือนกอินทรีเนี่ยเขาบอกว่านะครับ91กับ06เด้อนะครับ06ออกไปแล้วนะครับหมอเลยว่าไงเดี๋ยว91เนี่ยเอาตัวเดียวแขน91นะครับเนาะมี6นะครับก็คือนกก็เป็น1ได้อยู่นะครับได้คือกัน ถือโชว์ปะนะครับก็ตามนี้เด้อนะครับก็เลยขออนุญาตเพิ่ม 91ตัวหนึ่ง
โอ้นกอันนี้นก
ครับครับ
นะครับเพราะว่าพระเอกก็มูคือนกอินทรีเนาะ
ครับครับ
ก็เลยเอาขอเพิ่ม91ตัวหนึ่งหรือพี่น้องจะมัก06ก็แล้วแต่
แต่ว่าพอนี้รีมักสองตัวอีหลีนี่คือมัก26แท้
โอเคนะครับตามนั้นนะครับ
มัก26วง 26
วงว่าวงเจ้าเนี่ย
วง 26 วงละ
มัก26แท้ๆนี่ละ
นะครับ
26 เพิ่นมัก
วันนี้มัก26เด้อหมอรวยมัก91
อ่า
หรือ 461ก็ได้นะครับมี6โอ้ยเขาก็น่าวะ <laughs> พอแล้วก็ได้
มี6อิหยัง
661ตัวเนาะ
ติ
นะครับเนาะ
เออที่จริงโอ้ยไปออกของหมอรวยซะเนาะ
สิว่าประกับ สิว่ากลับหัวสิว่าซะ
เอา61ติ
เออ
อืม
ไปเสื้อเป็น 16เหรอ
มันมี 9161เด้
เอา
เลขตัวนี้มันเป็นเลขกลับหัว
เนาะเดี๋ยวกลับหัว
บ่ลบออก
กันไว้น้ำเนาะ
อ่า
เพราะว่านกก็มาจำนกน้อยตัวหนึ่งเอานะ
แม่นแม่นจับได้ผู้ละตัว
แม่นะครับเอาตามนี้นะครับ สรุปนะครับนี่แหละพอลี่ฟันนะครับแล้วก็ตีให้นกอินทรีเนาะมาจับนกน้อยเนาะสองตัวบินลงมาจับเลยนกคนละตัวพอลี่ตีจำนวนนกจำนวนสัตว์ที่อยู่ในเรื่องนี้ก็มีสามอย่างนกอินทรีนกน้อยแล้วก็หมาเพิ่นตี326นะครับเพิ่นมักก็มูมัน26มองรวยกันให้คือ9161ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง
ครับ
FC ได้หลายเด้อนะครับบางคนก็สิว่ามารวยคือตีไปหลายแท้นะครับเพราะว่าน้ำท้ายฝันเขาบอกเลยชัดเจนว่า91กับ06เด้อนะครับนกอินทรีนะครับบอกเลยว่าเอา6กับ9ตัวเดียวกันกับหัวให้น้ำกันได้นะครับมี6กับเป็น6ก็ได้คือกันน้องก็เลยเป็น61น้ำพี่น้องมีความเห็นแตกต่างจากหมอรวยจากพอลี่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ
โอ้คอมเมนต์เข้ามาให้ฟังนำแหน่เพราะอยากรู้คือกันนะ
ซอยกัน เนาะพอลี่แล้วก็บางครั้งก็ตีบ่ถึงพี่น้องหลายคนอยู่ไปทักเข้ามาว่าหอยเน่าก็หาศูนย์ 60ก็มีผู้ตีไว้เด้นะครับ
อืม
แต่เพื่อพอลี่ตีบ่แตก
ตีบ่แตก
หาพี่น้องตีแตกก็กับคอมเมนต์เข้ามา
ครับ
ซอยกันตีนะครับฝันแรกพอลี่เข้าประจำเด้อนะครับ แต่ว่างวดวันก็อีแต้มหนึง
ครับ
แต่ว่าให้ตีดีๆแต่ว่าให้ตีดีๆ60เข้า
ก็ยังถือว่าเข้าอยู่ตัวหนึ่งอยู่
แต่เขาตีได้นะครับหอยเน่าเด้
เออ
นะครับหอยเน่าหอหีบมันก็เป็นได้ทั้งหาทั้งหกเด้
ครับครับ
นะครับ เอาคอมเมนต์เข้ามาหาเป็นอีกคือพี่น้องเอ้ยนะครับซอยกันนะครับขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันในทางความฝันขนาด ขี้แกล้งบ่ได้ยังฝันได้อยู่ <laughs> ถือว่าฝันแรกแน่นอนดี
จนได้สั่งไว้พุ่นนี่
เออ
ย้านบ่ฝัน
แม่นอยู่ดอก พอลี่เราสิแม่นฝันแรกเด้นะครับ
แต่ว่ามักอีหลีคือ26มักคิดโดยภาพรวมน่ะแม่นตัวนี้คักๆคือว่า
ครับผม ก็น่าสนอยู่นะครับแต่มาเลยตีกันตีว่ามีหกอะไรหกอะไร
เพราะเห็นชัดเจนให้มันมาจับ
นกแง่มันก็สองตัวว่าไงเป็นปะ
เออมันมาจับอยู่ต่อหน้าได้สองตัวเลยแหมนกอินทรีสองตัวเด้
นกแง่สองตัวเนาะ
คันสิตีเจ้าของเป็นเก้าบ่เอาเพราะมันบ่ได้นั่น
บ่ได้มีส่วนร่วมมีแต่เบิ่งซื่อ
บ่ได้มีส่วนร่วม แต่ว่ามาจับ นกหนีไปจากต่อหน้านี่เด้
คนละตัว
เออ ตัวใหญ่ๆส่ำกันประมาณส่ำคนพู้นล่ะ
ว่านกอินทรีตัวใหญ่ดีเด้อพอลี่
ตามันนี่โอ้คมบักขนาดเลย
นกอันนี้มันกินนั่นบ่แม่น
โอ้ยมันกินบ่ได้
มันกินซุมสัตว์ซุมตัวใหญ่ๆ
กระรอกมาป่านกกวางมันกินบ่ได้นกอินทรีใหญ่ได้น่ะ ของฝรั่งเนี่ยข้อขาวๆเนี่ย
อืม แต่ขามันก็ยังเป็นขนแหมป๊าดมันตัวใหญ่เป็นตาย้านอีหลีตัวนี้เนาะ
อีหลีอีหลีอีหลีวิทยานนี่นกอินทรีเนี่ยนะครับ เอาก็ตามนี้นะพี่น้องเอ้ยนะครับ ทำได้ฝันเขาบอกว่า06กับ91เด้อนะครับ ให้พี่น้องที่คิดว่าเอ๊ะนกอินทรีตีหยังมันเลยก็ เอาให้เบิ่งแล้วล่ะเมื่อกี้เนาะแต่ว่าฟอรี่ตีเองนะครับสรุปความฝันฟอรี่นะครับฝันว่า เห็นนกเนาะ
ครับ
ห้องหลายๆเลยออกมาซองเบิ่ง
ครับ
เลี้ยวขึ้นไปข้างฟ้าเห็นนกอินทรีใหญ่สองตัว
ครับที่แรกเห็นเงามันก่อน
เห็นเงาก่อนเนาะ
ครับ
โฉบลงมาจับนกน้อย ตัวใหญ่สองตัวเนี่ยจับได้นกตัวอะไรตัว
ครับ
นะจับได้คนละตัวเนาะสำหรับนกเนาะ
จับได้คนละตัว
นกอินทรีสีใด
เอ้า มันก็สีคือจั่งนกหั้นล่ะนกอัน
ในฝัน
เออ
คือจั่งในโทรศัพท์นี่ล่ะแต่ว่าคอมันขาว
เออตัวค้อนขาว เออ
ขนขาวอ้อมคอ
หมาก็เลยมาเฮา
แม่น
นะครับแต่สำนักเนาะพอดี
แม่นแม่นครับแม่น
นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับพี่น้องจะตีได้ก็ลองเบิ่งแต่พอลี่มัก326เด้อนะครับจำนวนสัตว์3ตัวเพิ่นว่า นกเพิ่นเรียกว่าวิหกก็คือ6ก็ซั่น นกอินทรีใหญ่2ตัวก็เลยเอา26เลย
ครับครับ
นะครับ เพิ่นมักแห้งกว่าหมู่คือ26เด้อนะครับมาเลยเบิ่งในสนายฝันเขาบอกว่านกอินทรีนะครับก็คือ91กับ06นะครับ06ออกไปแล้วก็เลยตีว่า91ตัวเดียว ก็เลยกลับหัวให้ความเป็น61นำนะครับให้โชคประมาณแนวทางพอลี่พอได้เห็นความแตกต่างกับคอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นการซอยเลียกัน สุคนเนาะจะได้ตีซอยกัน
ครับครับครับ
จบๆกันหมานนำทางพอลี่
คือบางหนึ่ง
วันแรกแห้งหมานเนาะ
มันก็พลาดไปแล้วอันหอยเน่าเนี่ย5060
นะครับ
<chuckles> ตีบ่แตก
ดีว่าแตกอ้าวสั่นพี่น้องโชคๆกันหมานสวัสดีครับ